แสงของแกงฟ้าแม่แสงแม่ริม เอาออกไปได้แล้ว ขอของตังหลวงปู่คำเด้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่ วัดที่สวยงามและมีความ สำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อวัดป่าดาราภิรมย์ ตั้งอยู่หลังอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดที่มีศิลปะแบบล้านนาที่สวยงามอีกวัดหนึ่งเป็นที่ได้รับความนิยม ของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วัดนี้จะมีความสวยงามและน่าสนใจขนาดไหน ตามมานะครับ หากใครชื่นชอบในการท่องเที่ยวเชิง ศิลปะ เชิงวัดวาอารามแบบนี้นะครับ นี่เป็นอีกวัดหนึ่งที่หากใครได้มาเชียงใหม่แล้วนะครับ แนะนำให้มานะครับเนาะ ไม่ไกลครับ อยู่หลังอำเภอแม่ริมนี่เอง นี่ครับ สวยสดงดงามด้วยศิลปะแบบล้านนาจริงๆนะครับ คุณผู้ชม และวัดนี้มีความเงียบสงบด้วยนะครับร่มรื่น แล้วก็เป็นที่ นิยมของ พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เขามานิยมมานั่งวิปัสสนา นี้วันที่ผมมา ถ่ายวิดีโอที่วัดป่าดาราภิรมย์วันนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นจังหวะที่เขามีพิธีไถ่ชีวิตโค กระบือแล้วก็ช้างนะครับ เพื่อเป็น เขาเรียกอะไรบุญกุศลคือวัดป่าดาราภิรมย์นี้นะครับคุณผู้ชม เป็นวัดที่ ตั้งอยู่ใกล้กับพระตำหนัก ดาราภิรมย์นะครับ ของเจ้าดารารัศมีใน ชายารัชกาลที่ 5 นะครับเนาะ หากใครเคยมาเที่ยว พระตำหนักดาราภิรมย์ก็ควรจะแวะเวียนมาวัด ป่าดาราภิรมย์ด้วยนะครับเนาะ ก็เส้นทางแม่ริมที่ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ต่อขึ้นไปก็จะเป็นม่อนแจ่มม่อนจอดหรือว่า น้ำตกแม่สา แล้วก็ออกไปสะเมิงได้นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับนะ วันนี้ก็เป็นการรีวิวแนะนำวัด ที่สวยแล้วก็มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เนาะเป็นทริปสั้นๆก็แล้วกัน จังหวัดเชียงใหม่ ยังมีวัด ที่มีชื่อเสียงแล้วสวยงามให้ได้ท่องเที่ยวได้ศึกษาอีกมากมายนะครับ หากใครชื่นชอบในการท่องเที่ยวแนวนี้ แนววัดวาอาราม แนวศิลปะวัฒนธรรม ก็ขอเชิญนะครับ เชียงใหม่ยังมีวัดให้เราได้ ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะ ด้วยสถานการณ์บ้านเมือง ของเราตอนนี้มันไม่ค่อยปกติเนาะด้วยโรคไอ้โควิดระลอก3นะครับเนาะก็ การเดินทางไปไหนก็ อาจจะลำบาก นิดนึง เวลาไปถ่าย YouTube ไปอะไรที่ไหนก็บางที่เขาก็ปิด ก็ ผู้ชมก็คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัว save ตัวเองให้มาก ขอบคุณมากครับ วันนี้ที่ติดตามรับชม แล้วเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย